คิดว่าโดนอีหลีโดนอีหลี ห่วงยาวยาว เม็ดหลายห่วงยาว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ คุณพ่อก็ได้รู้จักกับตัว 18-0-3 เต่าเทอร์โบครับ
ครับก็ตอนเพิ่นมาโฆษณาแล้วก็มาลงโปรโมทสินค้าใหม่ๆอยู่ศาลากลางบ้านเนี่ย
อืม
ปกติแล้วก็ใส่เต่าเทอร์โบอยู่ประจำเพราะว่ามันสิมีสูตรอื่นอยู่
ครับ ครับผม
ที่ผมใส่ประจำ
เป็นสูตรสอบใหญ่
สูตรสอบใหญ่ครับก็ใส่ประจำตัวน้อยมากก็มาทดลองใส่เพิ่นมาแนะนำเอามาใส่ก็ได้ผลตามต้องการที่เพิ่นว่าอยู่
ครับ มันพอมีตัวน้อยมานี่ก็เลยเอามา ครับผม
เขาผมมันก็ตายแล้งช่วงหนึ่งมันก็เฮาก็ได้มา
อ๋อ ครับ
อันนี้มันเข้าห่างๆมันก็รู้สึกว่ามันดี
ครับ
น้ำหนักก็ดีเม็ดเต็ม
เพราะว่ากระสอบ25โลกับกระสอบ50กิโลนี่ เพราะว่าแบบใดมันใช้ง่ายดีกว่ากันครับ
25นี่ก็ดีไปอีกแบบนึงมันบ่หนัก
ครับ
มันบ่หนักก็คือขนใหญ่ได้ง่าย
ครับ
ถ้าเป็น50มันก็ ขนใหญ่ได้ยาก
เราเอาไปใช้แล้วนี่ครับ พ่อได้สังเกตการเปลี่ยนแปลงของดินมันแหน่บ่
สังเกตอยู่ครับ
ครับ
ก็ดีดินรู้สึกว่าสภาพดินมันปรับสภาพดินค่อนข้างที่ดีห่วง คิดว่าโดนอีหลีโดนอีหลีโดนอีหลี มันสิออกฤทธิ์คุ้มไปจนว่าฮอดเขาเหลืองแล้วดิเบิ่งสังเกตเบิ่ง
ครับ อืม จนเขาออกรวงสุดแล้ว
แม่น ลดค่าใช้จ่ายลงได้
ครับผม
บางส่วนอันนี้มันก็ถือว่ามันดีเนาะครับมันสะดวกในการใช้
ครับ
ใช้ชนิดหนึ่งแล้วก็เท่ากับว่าเราได้ฮอร์โมนอีกหลายตัวอยู่ในหั้นที่พ่น
อืม ความเขียวมันเป็นจั่งใดแหน่พ่อตอนพ่อใส่
โอ้เขียวดีเด้
ครับ
ดีอยู่
เขียวดี
แม่น มันโดนอยู่เด้มันออกฤทธิ์โดน
อืม
ออกฤทธิ์โดนอยู่
ครับ ลักษณะรวงมันเป็นจั่งใดพ่อ
ห่วงยาวยาว เม็ดหลายห่วงยาว
อืม ครับ
นี่ปุ๋ยตัวนี้ที่มันสิถีบห่วงออกค่อนข้างที่ยาวแตกต่างกันกับแปลงที่อยู่ใกล้ๆกันที่เพิ่นบ่ใส่นี่
ครับ
ต่างกันเลย
ครับ
เห็นได้ชัดๆเลย
ครับ คือรวงมันจะยาวกว่า
ยาวกว่า
ปกติ
แม่น มันเบ่งออกงะสิเต็มมันจะไปห่วงมันสิยาว
อ๋อ อัตราการจับเมล็ดมันเป็นจั่งใดพ่อ
โอ้ยดีเด้
จับดี
ดีอยู่ ดกเม็ดมันดกแล้วก็เต็มดี
ครับ ข้าวพ่อเกี่ยวเบิดแล้วเนาะครับเนาะ
เบิดแล้ว
ตากเบิดแล้ว
ตากเบิดแล้ว
ใส่กระสอบเรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วก็ไปสีมาแล้วนะครับ
ไปสีมาแล้ว
เดี๋ยวว่าสิขอเบิ่งเม็ดตัวสีมาเนี่ยครับพ่อ
นี่เด้เม็ดข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวสารเหนียว
ครับ นะครับ
แต่ว่ามันก็บ่ทันได้แห้งดีที่เฮาไปสีนี่มันบ่ทันได้เซ็ตตัวแต่มันแห้งกว่านี้เนี่ย
ครับ
มันสิเป็นเม็ดดีกว่านี้มันตัว
อืม
นี่อ่อนอ่อนดี
เม็ดมันแตกมันหักเนี่ยบ่พ่อ
มันก็มีอยู่ช่วงนี้มันตากว่ามันบ่ทันได้แห้งคักนะบ่ทันได้เซ็ตตัวแบบมันเซ็ตแห้ง
อ๋อ
ผลิตภัณฑ์เต่าเทอร์โบนี่ผมก็ใส่มา หลายปีแล้วใส่น้ำเพิ่นประจำอยู่
ครับผม ครับผม ครับ
ก็ทดลองทดสอบเบิ่งครับ
ครับ
ผมใส่นี่ก็ถือว่า ผมรับประกันได้ว่าดี
ครับ
ได้ผลค่อนข้างเกือบ 100% ก็ว่าได้
ครับขนาดเจอสภาวะที่มัน
ครับสภาวะที่ฝนแรงฝนทิ้งช่วง
ครับ ครับ มาถึงตัวนี้มันก็ฟื้น
ฟื้น
ขึ้นไว้ขอบคุณหลายๆครับพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ ถ้าอยากเป็นแฟนพันธุ์แท้ให้กดติดตาม